สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูแอนในวิชาการงานอาชีพเช่นเคยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิชาการงานอาชีพขึ้นมาเลยค่ะ หน้าปกของหนังสือจะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งงานบ้าน เราจะยังอยู่ในเรื่องของการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนะคะ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือน เครื่องเรือนต่างๆภายในบ้านนะคะมีหลายประเภท และประกอบขึ้นมาจากวัสดุหลายชนิด เช่น ไม้ ผ้า หนังแท้ หรือหนังเทียม เหล็ก สแตนเลส พลาสติก ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนะคะต้องการการดูแล และมีวิธีการทำความสะอาดที่แตกต่างกันดังนี้ การดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องเรือน เครื่องเรือนเป็นสิ่งของที่สามารถเคลื่อนย้ายที่มีประโยชน์ใช้สอยและใช้ตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้านให้สวยงามได้ เช่น ตู้ใส่หนังสือ ชั้นวางของ โต๊ะ และเก้าอี้รับประทานอาหาร ชุดรับแขกโคมไฟ หนึ่ง เครื่องเรือนไม้ มีจุดเด่นอยู่ที่ความสวยงามตามธรรมชาติของเนื้อไม้ แต่เมื่อถูกน้ำหรือความชื้นจะโป่งพอง อีกทั้งเกิดรอยขีดข่วนจากการใช้งานปกติ หรือจากสัตว์เลี้ยงในบ้านได้ง่าย การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือนไม้นะคะ มีวิธีการดังนี้ ข้อที่หนึ่ง วางเครื่องเรือนไม้ในบริเวณที่ร่ม แห้งและไม่เปียกชื้น สอง เครื่องเรือนไม้ที่มีรอยขีดข่วนนะคะ ให้ใช้ผ้าแห้ง สะอาดชุบน้ำมันชักเงา ถูรอยขีดข่วนนั้นแล้วทิ้งไว้ให้แห้ง สาม เครื่องเรือนไม้ที่มีฝุ่นละอองเกาะโดยไม่มีรอยนะคะ ให้ใช้ไม้กวาดขนไก่นะคะ ปัดฝุ่นออกหรือใช้ผ้าแห้งเนื้อนุ่มนะคะเช็ด สี่ เครื่องเรือนไม้ที่เกิดรอยคราบเป็นวง ให้ใช้กระดาษซับชนิดหนาวางทับเหนือรอย แล้วใช้เตารีดนะคะที่ร้อนปานกลาง วางนาบซ้ำกันหลายๆครั้ง จนกว่ารอยนั้นจะหายไป ห้า เครื่องเรือนไม้ที่มีรอยคราบจากสี ให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันสนเช็ดออก แล้วใช้ผ้าชุบน้ำมันชักเงาถูให้สะอาดอีกครั้งค่ะ หก เครื่องเรือนไม้ที่เปื้อนน้ำตาเทียน ให้ขูดน้ำตาเทียนออกแล้วใช้ผ้าชุบน้ำมันสนเช็ดให้สะอาดค่ะ สอง เครื่องเรือนหวาย หวาย เป็นวัสดุธรรมชาติ ลำต้นมีลักษณะกลม เป็นเส้นเหนียวสีคล้ายต้นไผ่ นิยมนำมาทำเครื่องจักสานและเครื่องเรือน เส้นหวายนะคะที่นำมาใช้ในการทำเครื่องเรือน หลังจากถักสานพันสอด ให้เป็นรูปทรงตามต้องการแล้ว มักทาด้วยสารเคลือบเงา เช่น แลกเกอร์ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องเรือนหวาย มีวิธีการดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ เครื่องเรือนหวายที่มีฝุ่นละอองเกาะ ให้ใช้ไม้กวาดขนไก่นะคะ ปัดฝุ่นออกแล้วเช็ดด้วยน้ำยาเคลือบเงาเป็นครั้งคราว ข้อที่สอง เครื่องเรือนหวายที่มีคราบสกปรกแน่นเช็ดด้วยผ้าไม่ออกนะคะ ให้ใช้เครื่องฉีดพ่นน้ำฝอยละเอียด หรือฝักบัวฉีดทำความสะอาดแล้วผึ่งแดดให้แห้ง เพื่อป้องกันเชื้อรา สาม เครื่องเรือนหวายที่เกิดจากการหย่อนตัวเป็นแอ่งนะคะ สามารถทำให้คืนตัวได้บางส่วน โดยการล้างเก้าอี้หวายด้วยน้ำสบู่ร้อนๆ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ และนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ต่อไปนะคะ เครื่องเรือนหนัง เครื่องเรือนหนังมีสองประเภทได้แก่ เครื่องเรือนหนังแท้ และเครื่องเรือนหนังเทียม เครื่องเรือนหนังแท้นะคะ จะดูหรูหราเป็นธรรมชาติ และฝุ่นเกาะได้ยากกว่าเครื่องเรือนบุผ้า สำหรับเครื่องเรือนหนังเทียมนะคะ ผลิตจากพลาสติกประเภท พี ยู นะคะ และ พี วี ซี จะทำเลียนแบบหนังแท้ จึงมีวิธีการดูแลรักษาคล้ายกัน การดูแลรักษานะคะ มีวิธีการดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เครื่องเรือนหนังแท้และหนังเทียมนะคะ ที่มีฝุ่นเกาะ ให้ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำบีบหมาดๆเช็ดทำความสะอาดเป็นประจำ ข้อที่สอง เครื่องเรือนหนังแท้และหนังเทียมนะคะ ที่มีรอยเปื้อน ให้ใช้ผ้าชุบน้ำสบู่อ่อนๆถูเบาๆนะคะ จนรอยเปื้อนหมดไป และใช้ผ้าแห้งนะคะ เช็ดให้สะอาดอีกครั้ง ข้อที่สาม เครื่องเรือนหนังแท้ ในการทำความสะอาดต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดหนังแท้เท่านั้นนะคะ ใช้น้ำยารักษาหนังแท้นะคะ เช็ดถูเป็นประจำ เพื่อป้องกันไม่ให้หนังแตก แห้ง หรือแข็งกระด้างนะคะ และห้ามใช้สารเคมีที่เป็นกรดทำความสะอาดเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เครื่องเรือนหนังแท้และหนังเทียม ห้ามใช้น้ำยาที่มีนะคะ น้ำมันสน ทินเนอร์ และแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมในการทำความสะอาดค่ะ เรามาดูเครื่องเรือนบุผ้า ผ้าทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ เมื่อใช้งานจึงรู้สึกถึงความสบาย เพราะไม่ร้อน แต่จะพบปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละอองเกาะติดเครื่องเรือนนะคะ มีความชื้น ทำให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ การดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องบุผ้านะคะ มีดังนี้ หนึ่ง เครื่องเรือนบุผ้าที่มีฝุ่นละอองนะคะ เกาะติด ให้ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออก หรือใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นละอองไปทิ้งประจำ สอง เครื่องเรือนบุผ้าที่เปียกน้ำนะคะ ให้รีบใช้ผ้าซับน้ำออก แล้วใช้ไดร์เป่าให้แห้งหรือพัดลมเป่าให้แห้งนะคะ สาม เครื่องเรือนบุผ้าที่มีขนของสัตว์เลี้ยงติดอยู่นะคะ เช่น แมว สุนัข ให้ใช้ลูกกลิ้งชนิดมีกาวกลิ้งบริเวณที่มีขนสัตว์นะคะ หรือใช้กระดาษกาวนะคะ พันรอบนิ้ว แล้วใช้นะคะ ด้านที่มีกาวด้านนอกนะแตะบริเวณที่มีขนสัตว์นะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ สี่ เครื่องเรือนบุผ้าที่มีรอยเปื้อนคราบอาหาร ให้ใช้ผ้าสะอาดนะคะ ชุบน้ำสบู่ หรือผงซักฟอกนะคะ เช็ดรอยเปื้อน แล้วซับออกด้วยผ้าแห้งสะอาดค่ะ เครื่องเรือนโลหะ โลหะที่นิยมนำมาเป็นเครื่องเรือน เช่น เหล็ก อลูมิเนียม สแตนเลส โครเมียม ซึ่งเครื่องเรือนที่ทำจากโลหะเหล่านี้จะแข็งแรงนะคะ ทนทาน แต่บางชนิดอาจไม่ทนต่อความชื้น เพราะจะเกิดสนิมได้นะคะ เช่น เครื่องเรือนที่ทำจากเหล็ก การดูแลรักษาและทำความสะอาดนะคะ มีวิธีการดังนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ จัดวางเครื่องเรือนโลหะ ในบริเวณที่แห้งไม่เปียกชื้น ข้อที่สอง เช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือนโลหะด้วยผ้าสะอาดเป็นประจำ ข้อที่สาม เครื่องเรือนโลหะเปียกนะคะ ควรเช็ดให้แห้งทันที นอกจากเครื่องเรือนที่กล่าวมานี้ ปัจจุบันยังมีเครื่องเรือนพลาสติกนะคะ ผลิตออกมาให้ใช้กันมากมายขึ้น ความแข็งแรงทนทานนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของพลาสติก การดูแลรักษา การทำความสะอาดนะคะ ทำได้โดยวางในที่ร่ม หลีกเลี่ยงการโดนแดด ใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำยาล้างจาน หรือน้ำยา ผสมผงซักฟอกนะคะ ขัดถู แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด จากนั้นเช็ดให้แห้งจึงนำมาใช้งานใหม่ค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำความสะอาดเครื่องเรือนหนึ่งอย่าง โดยผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือ จากนั้นถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ส่งมาให้คุณครู นักเรียนนะคะ สามารถเลือกได้เลยหนึ่งอย่างตามตัวอย่างนะคะ หนึ่ง ชั้นวางของ โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา ตู้ นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนในหนังสือวิชาการงานอาชีพ หน้าที่ สิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สิบหก ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอการทำความสะอาดเครื่องเรือนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code แล้วส่งมาให้คุณครูได้เลยค่ะ สำหรับนักเรียนที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ให้ทักช่องทางส่วนตัวของคุณครูตามที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ วันนี้คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ